โอเคจ้า ตอนนี้ก็สิมาจัดการกับเห็ดนะจ้ะ ที่ไปเก็บมาน่ะเนาะ ดอกไหนมันไม่สวยไม่งามก็ เฮาก็สิลวก อุ้ย ต้มน้ำจัก 10 นาทีเนาะ แล้วก็ไปใส่ตะแกรงกรองออกดีๆ จะเอาเห็ดห่อหมกจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งเลยจ้ะเด้อ ส่วนเห็ดรวมเด้อ เฮาก็สิมาลวกอีกครั้งหนึ่งจ้ะ จะเป็นห่อหมกเห็ดรวมจ้ะ คือว่าลวกว่าต้มแบบนี้ คือว่าสิแกงดีเนาะ แกงซดน้ำร้อนๆ สำหรับคนบ่สบาย อันนี้เป็นเห็ดที่บ่งามดอกเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็ดอกงามๆ เฮาก็จัดการใส่ช่องฟรีซไปแล้ว ดอกขี้เหร่ก็กินไปก่อน มาส่วนตัวนี้ก็เป็นเห็ดรวมอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันจะมีเห็ดขอนสนเนาะ กับเห็ดร่ม เห็ดกังโฮมนี่เลยจ้ะ เห็ดขอนสนนี่ก็เฒ่าแล้วล่ะ แต่เก็บมาบ่หลายดอก ข้อยก็เก็บมา เอามาพอแต่แกง แต่ว่าดอกอ่อนๆ น่ะมันอยู่แช่แข็งเอาไว้ บ่ทันได้แกงจ้ะ เฮาก็ไปเก็บพวกนี้มา พอแต่สิเอามาแกงมันล่ะจ้ะ ตกลงว่าข้อยสิเฮ็ดห่อหมกเห็ดหรือว่าข้อยสิแกงดี แล้วค่อยมาเบิ่งว่าข้อยลวกพวกนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนว่าข้อยสิแกงหรือข้อยสิหมก ที่จริงข้อยบ่อยากกินแกงดอก จัก 10 นาทีจ้ะ เปลี่ยนใจละจ้า ไม่ได้ทำหรอกห่อหมกน่ะ จะมาแกงเห็ดเนาะ คั่วเห็ด ใส่หมูสามชั้นกะทิจ้ะ หมูสามชั้นก็เป็นหมูพะโล้นี่แหละจ้ะ ที่มันเหลือว่าจะเอาเฮ็ดหยัง พอดีมา เรามาทำเมนูนี้เลย เพื่อไม่ให้เสียของจ้ะ สิว่าแกงคั่ว 100% กะสิบ่แม่นดอกจ้ะ เพราะว่าเครื่องของเราไม่ครบนะ แต่ว่าส่วนพริกแกงนี่สิแกงเด้อ ครบทุกอย่างนะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กะปิ กระเทียม เกลือ กะปิอยู่ในหั้นเบิดนั่นแหละจ้ะ ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอม ใบมะกรูด ทุกอย่างอยู่ในนี้เบิดจ้ะ เป็นแกงครั้งแรกนะจ๊ะเด้อ แกงคั่วเห็ดใส่กะทิ แล้วก็หมูสามชั้น ครั้งแรกที่ทำ ออกมารสชาติใดบ่ฮู้ กินได้ก็กิน แล้วให้มันแตกมันสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ สรรหาเห็ดไป น้ำตาลนิดหน่อยอ่ะ ช้อนเลยนะ ช้อนเลยครึ่งช้อน ผงปรุงรสอ่ะ อายิโนะโมะโต๊ะก็ใส่เข้าไป แค่นี้พอก่อนเนาะ เสียดายมันหนาวแล้วเนาะ ใบโหระพา ใบกะเพรา ตายเรียบ เฮาก็สิใส่ตามที่มันมีนั่นแหละจ้ะ ถึงตอนนี้แล้วจ้ะ แกงบ่เอาเห็ดใส่ก็แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิรอให้หมูนิ่มสักพักหนึ่ง ก็สิเอาเห็ดใส่ลงไป ว่ามันจะอร่อยไหม เพราะว่าน้ำแกงน้ำกะทินี่เนาะ ที่เราทำนี่ก็แซ่บล่ะ ว่าเอาเห็ดใส่ลงไป อาจจะแตกต่างกันก็ได้เนาะ อ่ะ ก็ครั้งแรกก็เฮ็ด ก็คงจะอร่อยนั่นแหละ มาได้ที่แล้วจ้ะ ก็จะเอาเห็ดลง เป็นเห็ดรวมที่ไปเก็บมาวันนี้แหละ บ่ต้องเติมน้ำเลยเด้อจ้ะ เอาเห็ดลงไปปุ๊บนี่เนาะ เดี๋ยวมันเดือดสักประมาณเนาะ ไว้สัก 5 นาที น้ำในเห็ดมันสิออกจ้ะ ชิมดูแล้วรสชาติอร่อยมาก เสียดายเราบ่มีใบโหระพา โหระพาเนาะ เข้าหน้าหนาวแต่พฤศจิกาล่ะ มันลาโลกล่ะ ถ้ามันแห้งไปก็มาดูก่อน ถ้ามันแห้งเกินไป เราก็จะเติมน้ำลงไปจ้ะ แต่ว่าแกงแบบนี้คลุกคลิกนะ จะอร่อย แซ่บอีหลีจ้ะ โอเค ปิดไฟ เครื่องไม่ครบนะ แต่ก็จบอยู่กับความอร่อยจ้ะ ประมาณนี้เลย โคตรแซ่บเลยเด้อ โอเค เป็นเมนูที่ไม่สลับซับซ้อน เป็นอาหารที่ว่ามีหมูเหลืออยู่บ้านล่ะ เราก็มาดัดแปลงทำ ก็จะเป็นแกงคั่วพริกแกงเห็ดใส่หมูสามชั้นจ้ะ บอกได้เลยว่า ไม่น่าเลยว่าจะอร่อยถึงขนาดนี้ แซ่บอีหลีจ้ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ